สองคน
พี่จูจี้เห็นได้ไงวะ <laughs>
ปั๊บ
โอ้ยพี่ตาม
เฮ้ยปิงตายพี่ตามเหรอ <laughs> พี่เบนจี้หยุดทีเฮ้ยพี่ตามโอ้โห
ใครเรียกคนเดียววะ
โอ้ยอย่าลุม
โอ้ไอพี่เบนจี้เล่นเฟอร์เรียพี่
เออ เออ
โอ้ยมีคนเจ็บคอหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่ตามขอบคุณพี่ขอบคุณ อยู่แล้ว
ว้ายใครขัดใครขัดฉัน ว้ายใครมา
บังใครบ้าง
ไม่ควรนะเฮ้ยไม่ควรนะ เกิดเกลียดอะไรขนาดนั้นนะ
นี่พี่ตามลาดกู
เออเออไอพี่ไอเหี้ย เออเออเออ ยังไงล่ะพี่
ไปไหนพี่ตามไปนี่พี่ตามกลับมา พี่ตามกลับมานะ พี่ตามทำอะไรอยู่นั่นน่ะ เอ๊สวัสดีค่ะพี่มาชา
ใครวะใครอยู่บนหัว
พี่ตามสลิงเยอะจังวะ
โอ้ยอ๋อ จะไป
ว้ายหมดแล้วนี่นะ
ตามน้องช่วยปกป้องพี่แล้วเออ
ตีกันเลยตีกันเลย
อุ้ยพี่ตาม
อ้าว
เฮ้ย
อีเคอย่าอย่าอย่า อีเคกูเติมอยู่
ขับไร
อีเคไป
ใครเด็กใคร
ไม่ไหน
โอ้ยป่าไม่ได้
ปาไม่ได้หรอก
ลงมา
เฮ้ยบอลหลันมาใครวะ
ว้าย
โอ้ย
บอลหลันมาพี่ตามลาด
พี่ตาโบดจังวะ
เออ
ทำอะไรจ๊ะ
เออเออเอออีเหี้ย
เต่าบีบหนึ่งเต่าบีบหนึ่งทุกคน
ยังไงล่ะ
อุ้ยไปแล้ว
โดย
อุ้ยอุ้ย
เออ
โอ้ย
พี่ติ๊บหยุด
ตัวนะ
ติ๊บหยุด
ไม่อยู่แล้วจ้าไปบีช
โอ้ย โอ้ย ไม่เล่น
พี่เบนจี้ เฮ้ยบอลลาดกูอีกเลย บอลสวรรค์
ว้าย
พี่ตามหยุดจิมมาคือใส่น้องไปเอาใส่อุ้ย
อ๋อเหรอ
โอ้ย
เอาเอาเอาใส่เอาใส่น้ำใส่น้ำพี่ใส่น้ำใส่น้ำโอ้โหโดนตีน
ยุ่งเรื่องกู
โอ้โห
ออกไปไอ้ จะไม่ยุ่ง
เอาจิมมาคือใส่น้ำเร็ว
อีดอก
ฮัจิมุจือใครวะ อ้าว
อีพี่ตาม
เคกระบาลหน่อย
เพกด้วย
โอ้โหโอ้โหเคคนมาโอ้โห
โอ้ยอีดอกโอ้โห
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะหยุดกินโมคือ
ว้าย
อีพี่ตามเออ
โอ้โห
ทำไร
บัก
ไปเล่นกันตรงไหนอ่ะ
ว้าย
เออ
ไม่ได้เห็นพี่เบนจี้แล้วพี่เบนจี้ลงมา
โอ้ยเธอยังมาเออ
ตามไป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 
อ่า มาดูกันใครจะได้ลง
อย่ามายุ่งกับฉัน
เจ็บมันยิงอุ้ยพี่ติ๊บหยุดพี่ติ๊บหยุดดิเอาอีปีก่อน
ไม่เอา
เรียกมาเลยเด้อพี่ติ๊บหยุดจับกู
ว้าย
ตีแม่งเออ
จับอะไรเอ่ยจับอะไรเอ่ยไม่เห็นไม่เห็นปะนี่แน่
เฮ้ยพี่ติ๊บ
เอออีดาก
ว้าย
โอ้ยสั่งที่บ่อยจังวะเฮ้ยมึงว่ากูว่าคนละกูว่าใครแนท
อย่ายุ่งกับโด
โอ้ยพี่ติ๊บหยุดดิ
โอ้ยพี่ตามเออ
พี่บอ
โอ้ยแนท
โอ้อุ้ยพี่ตาบไปเขกหน้าน้องงี้ล่ะทุบหน้าเหรอเนี่ย
ตีนเลยอ่ะเกลียดมาก
ไอ้นั่นเล่นหลานมาได้เล่นหลานมาสักเดี๋ยว
ใครวะ ขัดกู
เอออีดอกแต่ละคน